สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ มาในโครงการนวัตกรรมการกรองฝุ่นภายในบ้านด้วยต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการศึกษาค้นคว้าต้นไม้มาแล้วนะคะ เราได้คัดเลือกต้นไม้มาอยู่ สาม ชนิดนะคะ นั่นก็คือพลูด่างนะคะ เขาฤาษี แล้วก็พลูสนิมนะคะ พลูด่างนะคะจะมีลักษณะเป็นไม้เลื้อยนะคะ ใบจะมีความเรียบนะคะ ส่วนเขาฤาษีนะคะ จะมีลักษณะเป็นเส้นๆนะคะ ห้อยลงสู่พื้นค่ะ ส่วนพลูสนิมนะจะมีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจค่ะ จะมีความนิ่มแล้วก็เหมือนผ้ากำมะหยี่ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้นำต้นไม้สามชนิดนี้นะคะ มาจัดเรียงใส่กรอบของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้นำไปให้ user ใช้นะคะ นั่นก็คือป้าเถียนค่ะ ได้ทำการทดลองใช้เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ป้าเถียนกันเลยค่ะสวัสดีค่ะป้าเถียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่งค่ะค่ะนั่งก่อนค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะและแล้วนะคะเราก็มาอยู่กับป้าเถียนนะคะ user ของเรานะคะที่ได้ทำการทดลองใช้นะคะ แผงกรองฝุ่นจากต้นไม้ขนาดเล็กของเราเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ป้าเถียนกันเลยค่ะ ป้าเถียนคะ ป้าเถียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับแผงกรองฝุ่นขนาดเล็กของหนูคะ
ดีมากค่ะต้นไม้ใบเขียวสดชื่นดีค่ะแล้วก็มันจะกรองฝุ่นได้ดีค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะและแล้วก็มาคำถามที่สองนะคะ ป้าเถียนคิดว่าดีหรือไม่ดีคะกับแผงกรองฝุ่นแบบนี้ค่ะ
ดีมากค่ะใบไม้มันเขียวสดชื่นดีค่ะมันกรองฝุ่นดีค่ะ
ใช่ มันกรองฝุ่นแล้วเพราะป้าลองจับดูมันดักฝุ่น
เออนี่เลยป้าลองจับดูเนี่ยมันกรองฝุ่นดี่นะคะป้าติเรื่องไม้นี่ค่ะไม้เนี่ยเวลารดน้ำมามันจะเกิดความชื้นมันจะมีปลวกขึ้นมันจะไม่ค่อยดีนะคะ
ใช ค่ะ ได้ค่ะ
ต้นไม้เพิ่มอีกหน่อยนึง
เพิ่มอีกหน่อยนึงใช่ไหมคะ
แล้วก็ความกว้างให้มันเท่ากับหน้าต่าง
อ๋อ ให้เพิ่มความกว้างของแผงนะคะ
ค่ะ
ให้เท่ากับหน้าต่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วมันจะดีมากค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ มาถึงคำถามที่สามแล้วนะคะ ป้าเถียนมีคำแนะนำอะไรไหมคะ ที่จะให้พวกหนูพัฒนาในครั้งต่อไปเกี่ยวกับแผงกรองฝุ่นค่ะ
เพิ่มต้นไม้หน่อยนึงแล้วก็แผงนี่ให้มันใหญ่เท่าหน้าต่างนะคะแล้วจะดีมากค่ะ
ได้ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำแนะนำจากป้าเถียนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำคำแนะนำจากป้าเถียนนะคะ ไปพัฒนาโครงการของเราในครั้งต่อไป เดี๋ยวรอชมกันค่ะ